ครับ โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Forza Horizon สี่ นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการประมูลและก็ขายรถขึ้นประมูลนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราเข้ามาในบ้านก่อนนะครับ อ่ะพอเข้ามาในบ้านเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะมี สาม อย่างให้ดูเนาะจะมี Auto Show Garage แล้วก็ Action House นะครับ ทีนี้ตัวประมูลนะครับ มันจะอยู่ที่ Action House นะครับ อ่ะกดเข้าไป Action House นะครับ แล้วก็หน้าต่าง Action House นะครับ มันจะขึ้นมามีหลายแท็บให้ดูนะครับ ถ้าเป็น Unique Car ก็จะเป็นพวกรถที่เด่นๆนะครับ ส่วนทางซ้ายมือที่เราเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการค้นหารถนะครับ ว่าเราอยากประมูลอะไรนะครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองประมูล Honda ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวรถคันอื่นก็ลองไปประมูลกันเองนะครับ ทีนี้อ่ะพอเข้ามาใน Honda ปุ๊บนะครับ มันก็จะมีโมเดลเนาะ เข้ามาอันไหนก็มีเหมือนกันครับอ่าตรงข้างล่างคำว่าโมเดลครับ มันจะเป็นเลือกว่าเราจะใช้รถปีไหน เราอยากได้รถปีไหนนะครับ ตัวนี้เราอยากได้รถรุ่นไหนนะครับ อ่า ก็ถ้าคิดไม่ออกก็เป็น any ก็ได้ครับ เผื่อเราอยากเลื่อนๆหารถดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลาสนะครับ จะเป็นถึงคลาส S คลาส X นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท้ายเนาะ เป็นแบบพวกประเภทรถนะครับ ว่าเอาไปทำอะไรนะครับ Rally จี ที อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วกด confirm นะครับ ปุ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้าต่างประมูลแบบนี้นะครับ มันก็จะมีรถรุ่น Honda ให้เราเลือกประมูลหลายรุ่นนะครับ ว่าเมื่อกี้เราติ๊ก any เนาะ มันก็จะมีหลายรุ่นเข้ามานะครับ เราไม่ได้เฉพาะเจาะจงรุ่นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างเป็น Honda S สองพัน ซี อาร์ คันนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีบอกว่า หนึ่ง นาทีนะครับ ถึงจะหมดเวลาประมูลนะครับ มันจะนับถอยหลัง เวลาประมูลชั่วโมงนึงนะครับ มันจะลดเหลือ ลดลงเรื่อยๆนะครับ ภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า ทีเนี้ยเวลาประมูลเราก็กด place bid นะครับ ก็คือการเอ่อยื่นเงินประมูลเข้าไปนะครับ place bid อ่า มันก็จะถามว่าต้องการจะประมูลไหม ก็กดโอเค กด yes นะครับ แล้วก็รอนะครับ อ่า มันบอกว่าเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย กดโอเค คือตอนนี้เราชนะประมูลอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครมา bid แข่งกับเรานะครับ ถ้า bid ปุ๊บเงินมันก็จะเพิ่มขึ้นจาก ห้าพัน เป็น หกพัน เจ็ดพัน ประมาณนี้ครับ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า ทีนี้มันจะขึ้นว่า ending soon ตรงนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้ถ้าเราอยากได้นะครับ เราอยากได้เลยเราก็กด buy out มาเลยนะครับ ตัวนี้ กด ถ้ากด buy out ปุ๊บรถมันก็จะมาอยู่ในคลังเราเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ อ่า buy out เสร็จปุ๊บนะครับ อ่า แล้วก็กด collect car นะครับ กด collect car นะครับ แล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวโรงรถของเรานะครับ โอเค มันบอกว่าเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เรากลับไปดูที่โรงรถของเรานะครับ ว่ารถมาหรือยังนะครับ ปกติมันจะมีแจ้งเตือนนะครับ ที่เขียนตรง Action Alert นะครับ ตรงนี้ อ่า มันจะแจ้งเตือนว่า เอ้ย รถ รถของคุณมาแล้วนะ คุณประมูลชนะนะ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราเข้าไปในโรงรถนะครับ เลื่อนหารถที่เราประมูลเมื่อกี้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมประมูล Honda เนาะ คันนี้ อ่า โอเค คันนี้นะครับ เราประมูลคันนี้มา ปึ๊บ ทีนี้เราอยากจะเอาขึ้นประมูลทำยังไงนะครับ เราอยากขายรถทำยังไงนะครับ โอเค นะครับ กลับไปที่ Action House นะครับ ไปที่ตลาดประมูลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด Start Action ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับ กด Start Action นะครับ กดเสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้าโชว์รูมรถของเรานะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าเราจะเอาคันไหนไปประมูลนะครับ ทีนี้ผมซื้อคันเมื่อกี้มา ผมก็จะเอาคันเมื่อกี้นั่นแหละครับ ไปขายนะครับ ขายคืนนะครับ อ่า แล้วกด Action Car นะครับ เลือกรถเสร็จปุ๊บ กด Action Car นะครับ อ่า ทีเนี้ย ไอ้ข้างบนนะครับ อันนี้เนาะ ไอ้ที่ชี้ดูก็คือ เอ่อ ราคาสูงสุดที่ขายได้นะครับ ที่สามารถขายได้ประมูลได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีหักภาษีอะไรต่างๆนานาของในเกมนะครับ ก็จะได้ไม่เต็มบาทเต็มหน่วยเท่าไหร่ ส่วนข้างบนนะครับ จะเป็น เอ่อ ตัวเริ่มต้นประมูลนะครับ ว่าอยากให้เขาบิดเท่าไหร่นะครับ เริ่มบิดที่เท่าไหร่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเอ่อ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือเริ่มเวลาประมูลหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับ ถ้าอยากขายได้เยอะๆนะครับ จะต้องมี เอ่อ เลเวล paint นะครับ แล้วก็เลเวลจูนนะครับ ระดับโปรนะครับ ตัวนี้ หรือว่าเวลยี่สิบนะครับ มันก็จะขายได้ประมาณ ยี่สิบ ล้านอะไรอย่างงี้ครับ แล้วแต่คันนะครับ อ่า เราก็รอนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ มันแจ้งว่าเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ไหนเข้าไปดูสินะครับ ว่ามันเข้ายังนะครับ วิธีดูก็คือกดที่ My Action นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นให้ดูนะครับ ว่ารถเราอ่ะมีในประมูลหรือยังนะครับ ตอนนี้รถเราก็ขึ้นประมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ